ลองดูครับ
I can only imagine
I can only imagine
what it will be like
ได้แต่จินตนาการถึงเท่านั้น
when I walk by your side. I can only imagine what my eyes will see when your face is before me. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence?
เอาลูกเข้าแข่งไตรกีฬานะ ครับ ตัวเองก็ว่ายไปเอาลูกอยู่บน
To my knees will I fall? Will I sing hallelujah?
อยู่บน เรือยางว่ายไปด้วย
Will I be able to speak at all? I can only imagine. I can only imagine. I can only imagine when that day comes, when I find myself standing in the sun. I can only imagine when all I will do is forever, forever worship you. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Yeah, I can only imagine. Yeah, yeah. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in all of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak I can only imagine. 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 Yeah. I can only imagine. I can only imagine when all I would do is forever, forever worship you. I can only imagine.
พิมพ์คำว่าอะไรครับ แปลว่า เก่งจัง <laughs> เอ่อ เราจะได้ ผมเชื่อว่าทุกท่านได้สัมผัสถึงความรักนะที่พ่อมีกับลูกเขาแล้วเขาส่งต่อความรักนะ ความรักคือพลังที่อยู่เบื้องหลังทุกปาฏิหาริย์ครับสิ่งที่คุณบอกว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ใช่ เป็นความรักเราต้องรักตัวเองต้องศรัทธาในตัวเองนะคือจุดเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนแล้วเราต้องส่งต่อพลังความรักแล้วก็ศรัทธาตรงนี้ครับเขาบอกว่าการที่เราจะเดินทางจากจุด A ไปจุด B เราใช้ความรู้เราใช้หลักการและเหตุผลเราเดินทางไปได้ครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ความรักเมื่อไหร่ นะครับเราสามารถจะเดินทางจากจุด A ไปที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้ ใช่ไหมเมื่อสักครู่ก็เห็นนะฮะแข่งขันไตรกีฬาก็ชนะเรียนหนังสือก็จบปริญญาตรีแล้ว ใช่ไหมฮะยังอะไรต่างๆอีกหลายอย่างเนี่ยก็ใช้คำว่าแคนเพราะนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือรักตัวเองนะฮะรักตัวเองมากๆนะครับแล้วก็ส่งต่อเพราะว่าเราทุกคนคือ เราทุกคนคือบ่อเกิดแห่งพลังความรักที่ยิ่งใหญ่นะพวกเราทุกคน แล้วเราส่งได้ครับส่งปั๊บเนี่ยเวลาแผ่เมตตานะผมเชื่อว่าเวลาที่คุณหมอมโน นำแผ่เมตตาเชื่อไหมครับมันส่งไปถึงขอบจักรวาลนะเราเหมือนกับเป็นลงลงพลังงานปรมาณูไปเลยฮะ หมดเลยได้รับเลยผมก็มีเรื่องบางอย่างนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจผมไม่ได้มีคนเป็นคนที่มีความพิเศษหรือสัมผัสอะไรนะแต่เพื่อนผมชอบโพสต์เข้ามาใน Facebook ฮะ บอกว่าเนี่ยล่าสุดก็มีผมก็แชร์ให้กับพนักงานให้กับทีมงานบอกว่าไปเขาเอ่อไปเข้าฝันเพื่อน นะฮะสามครั้งแล้วฮะเพื่อนหอวังฮะไม่เคยเจอกันเลยตั้งแต่ม.ต้นแล้วก็บอกเข้าฝันทุกครั้งถูกหวยทุกครั้ง <laughs> นี่ครั้งที่สามแล้วเขาบอกว่าเธอเธอเฮี้ยนมากเธอเฮี้ยนจริงนะฮะก็ไปแล้วก็หลายหลายครั้งนะบ่อยแต่เราไม่รู้ว่าเราเราบอกแล้วเธอช่วยบอกหน่อยสิเลขอะไร แต่ก็ไม่เคยเล่นหวยครับแล้วก็ไปไปเข้าหาเพื่อนหลายๆคนเหมือนกันนะแต่เราไม่รู้แต่เรารู้ว่าทุกครั้งที่เรานั่งสมาธิเราแผ่เมตตาไปมีเพื่อนบางคนเขาบอกเขาทุกข์มากเลยผมก็ไปเข้าฝันเขา สามสี่ ครั้งแล้วก็ไปลูบหัวเขาแล้วก็พาเขาไปที่ขาวๆใส่ชุดขาวๆบอกเอาละเธอถึงเวลาละไปปฏิบัติธรรม <laughs> นะครับก็อันนี้คือพลังความรักที่เราเรามีและเราส่งออกนะครับ เอ๊ะทีนี้อันนี้ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้นะครับแซน อ่าไม่เป็นไรครับเอาอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับมีเรื่องหนึ่งโอ้นี่เที่ยงพอดีเลยครับคุณหมอฮะ มันหมดเวลาแล้วครับ ยังยังได้ใช่ไหมครับ ยังได้เหรอฮะยังได้เหรอเดี๋ยวจะพูดเรื่องภาคใต้นิดหนึ่งได้ไหมเอ๊ะแซนแซนช่วยเอางี้มาตรงนี้เอาไปที่ภาคใต้ดีกว่าครับ เดี๋ยวอยากจะให้ทุกท่านได้เห็นบางอย่างว่าทำไมเราต้องเราต้องทำให้ชมรมกัลยาณการุณแล้วก็แนวความคิดเนี่ยของจิตที่เผื่อแผ่ที่กว้างขวางแล้วก็จิตที่ต้องช่วยเหลือกันให้มันใหญ่ให้แข็งแรงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับผมอยากจะขอเล่านิดนึงครับตั้งเรื่องราวของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เอาแซนขึ้นไปแรกๆเลยครับ ต้นๆเลย รู้ไหมครับว่าเรามีระเบิดลูกแรกลงที่สามจังหวัดนะปีอะไรจำได้ไหม หรือว่าอยู่ต่างประเทศกันครับตอนนั้น Where are you from? เป็นคนไทยป่ะครับ ปีสองห้าสี่เจ็ดครับ ระเบิดลูกแรกลงปั๊บเนี่ยผมรู้สึกทันทีว่า ประเทศเราไม่สงบ ประเทศเราจะไม่น่าอยู่ นะครับผมติดต่อไปที่ทหารกองทัพอากาศ บอกว่าขอเครื่อง สี่ร้อยสามสิบ อยากจะบินลงไป ช่วยให้กำลังใจพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทหารก็บอกว่าอ่ะคุณรับราชการหรือเปล่าและถ้าเกิดคุณรับราชการและได้ยศเป็นพลเอกพิเศษ ดนัยจันเจ้าฉาย มีสิทธิ์ได้เครื่อง สี่ร้อยสามสิบ บินครั้งหนึ่งครับ ห้าแสน ค่าน้ำมงน้ำมันค่าส่งคุยไม่รวมถึงกำลังพลที่ต้องดูแล ผมว่าผมไม่ได้รับราชการผมก็เป็นคนทำธุรกิจธรรมดาแต่ว่ามีความเป็นห่วงพี่น้องว่าเขาจะอยู่ยังไงนะฮะ ทหารก็ว่าเออแปลกดีเพราะว่าไม่มีใครลงไปอ่ะสามจังหวัดใช่ไหมครับเขาก็เลยท้ากลับมาเขาบอกว่าถ้าคุณ หาคนบินลงไปด้วยถึงแปดสิบคน จะจัดเครื่อง สี่ร้อยสามสิบ ให้ผมก็คิดว่ามันง่ายเนาะ เพราะว่าผมทำอะไรคนก็ทำเยอะนะ แต่ปรากฏว่าพอชวนลงไปสามจังหวัดมีใครลงไปบ้างครับสามจังหวัดแบบพรุ่งนี้เราจะไปเดี๋ยวคุณหมอมโนเสาร์หน้าพาลงไปไหนมีใครลงไปบ้างครับยกมือ โอ้โหนี่ยอดเยี่ยมขอเสียงปรบมือหน่อยครับยอดเยี่ยมมาก ปรากฏว่าของมาเต็มเลยอ่ะนะเดี๋ยวให้ดูครับผมขออะไรนะผมขอกางเกงใน ขอกางเกงในให้ทหารกางเกงในมาเป็น มาเป็นอะไรอ่ะรถสิบล้ออ่ะจนกระทั่งออฟฟิศไม่มีที่ที่เลยกางเกงในถุงเท้าขนมปังขอทุกอย่างมาหมดเงินได้มาเป็นล้านครับ ปรากฏมีคนลงไปไหมฮะ ไม่มีเลยไม่ลงไม่ไม่มีลงเลยเราก็บอกว่าเอ๊ะภาคใต้นี่เขาไม่ได้จนนะภาคใต้รวยเราไม่ต้องเอาของไปบริจาคแต่เราต้องการไปให้กำลังใจเขาบอกทุกคนก็กลัวกลัวอะไรฮะ กลัวตาย ผมเลยใช้มุกฮะให้พนักงานโทรศัพท์ไปหาสื่อมวลชนกับคนที่เราอยากให้ลงไปด้วยบอกว่าคุณดนัยฝากมาถามสามข้อ ข้อที่หนึ่งเป็นคนไทยหรือเปล่าเอ๊ะสไลด์ไปไหนนะคนไทยอ่ะข้อที่หนึ่งเป็นคนไทยหรือเปล่าเป็นไหมฮะ ข้อที่สองประเทศไทยมีกี่จังหวัดครับ เจ็ดสิบเจ็ดแต่ก่อนเจ็ดสิบหกนะฮะเจ็ดสิบหกจังหวัดสามจังหวัดยังเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย ข้อที่สามเกิดเป็นคนไทยไม่รักประเทศไทยแล้วจะให้คนชาติไหนมารักครับ ให้ข้างล่างเขาไปไหมให้ข้างขวาไหมข้างซ้ายไหมเราเป็นคนไทยเราก็ต้องรักประเทศไทย ถามสามข้อโดนไหมฮะ โดนปรากฏว่าเป็นครั้งแรกครับทหารงงครับ จะต้องไป คัดออกที่สนามบินมากันสองร้อยกว่าคนต้องจัดเครื่องสี่ร้อยสามสิบสองลำฮะแล้วคุณแม่ผมก็ลงไปด้วยนะครับเข่าไม่ดีแต่ก็กระเด้งอะไรเนี่ยเนี่ยขยโยกขยเยกกันไปนี่คุณครูโรงเรียนหอวัง ไปลงไปเนี่ยแล้วไปบ่อยไปเยอะมากเลยฮะนี่มีหมู่หมู่บ้านแม่ไม้ด้วยรู้จักไหม หมู่บ้านแม่ไม้หมู่บ้านนี้เฉพาะแม่ไม้อย่าไปอยู่นะฮะเฉพาะแม่ไม้เท่านั้นฮะ แล้วก็เด็กที่เอ่อที่สูญเสียนะครับ ลงไปลงไปเนี่ยนะครับที่ระหว่างที่ลงครับก็มี นี่เห็นแววตาเด็กๆแล้วเราก็มีความสุขครับระหว่างที่ลงเนี่ยมีดีเจจากพัทยาครับเขาทวีตเข้ามาถามผมบอกว่าอันนี้ตั้งแต่ปีสองห้าสี่เจ็ดนะครับบอกคุณดนัยครับเหตุการณ์ในสามจังหวัดรุนแรงเหมือนกับที่เราเห็นในข่าวไหมครับ ทีนี้เวลาที่ผมทำอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยใช้ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะมีแต่ไม่ค่อยใช้ผมใช้ตรงนี้ใช้ตรงนี้มันจำได้ใช้ตรงนี้ไม่ค่อยจำนะสังเกตไหมอะไรที่มันคิดจากสมองมันจำไม่ได้ครับแต่ถ้ามันมาจากใจมันจะจำได้ผมตอบจากใจแป๊บเดียวเลยผมเป็นคนชอบตอบแบบสั้นๆแล้วผมผมเสียดายว่าผมไม่น่าพูดและไม่น่าตอบอย่างนั้นเพราะผมเป็นคนที่มี power of speech สูงคือพูดอะไรแล้วมันจะเป็นอย่างนั้น ผมตอบไปว่า สถานการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่รุนแรงเท่ากับการที่คนไทยด้วยกันในเจ็ดสิบสามจังหวัด ไม่มีความเป็นห่วงพี่น้องในสามจังหวัด มีความเห็นแก่ตัว ถ้าเราคิดว่าตัวใครตัวมันธุระไม่ใช่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ฮะผมตอบอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวจะเล่านิดหนึ่ง ลงไปเนี่ยบางทีแก้เคล็ดครับ นิมนต์พระไปด้วย เพราะว่าเครื่องบินลำเดียวกันเนี่ยก็ขนศพขนอะไรด้วยนะฮะแต่ผมเนี่ยมีสัญญาใจกับคุณหญิงหมอพรทิพย์อยู่ในกรรมการอยู่ในชมมูลที่เดียวกันมูลที่ทำดีนะฮะคุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่าคณะคุณดนัยนะหมอจะดูแลเป็นพิเศษคุณดนัยไม่ต้องเป็นห่วง ถ้ามีเหตุเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย จะเช็คให้เรียบร้อยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แมทชิ่งนะฮะ ดี เอ็น เอ กระดุงกระดูกทุกอย่างว่าเป็นของใครของใครนี่จะแบบว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องต้องรวดเร็ว และวิถีกระสุนจากทิศทางไหนจะต้องจะต้องชัดเจนมาก และโดยเฉพาะของคุณนายเนี่ยศพของคุณนายจะแต่งให้ ดีเหมือนเดิม <laughs> คุณหมอครับขอไม่ใช้บริการคุณหมอเลยนะ <laughs> ชาตินี้ คุณหมอลงไปบ่อยนะครับคุณหญิงหมอพรทิพย์ล่าสุดผมก็ลงปัตตานีเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ลงไปไม่กี่เดือนนะครับเนี่ยทีนี้ผมก็บอกเขาว่าถ้าเรามีความคิดว่าคนที่ลงไปนอนอยู่ข้างหน้าเนี่ย ที่เราเห็นในข่าวเนี่ยอยู่บนพื้นถนนเนี่ย ไม่ใช่ญาติพ่อแม่พี่น้อง ไอ้ความคิดอย่างเงี้ย มันเป็นทฤษฎีหนึ่งนะครับก็เรียกว่า one hundred monkey เคยได้ยินไหมครับลิงตัวหนึ่งเนี่ยคิดวิธีการ กระเทาะเปลือกอะไรสักอย่างหนึ่งลิงตัวเดียวนะบนเกาะนะปรากฏลิงทั้งเกาะเลยครับ เรียนรู้ได้หมดจากมันมีการทำงานของคลื่นสมองแล้วลิงข้ามเกาะทำได้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นการกระจายความรู้อะนึกออกไหมฮะทีนี้ผมมีความรู้สึกตั้งแต่ปีสองห้าสี่เจ็ดแล้วว่าถ้าคนไทยเราเห็นแก่ตัวอย่างนี้นะเหตุการณ์ไม่จบ มันจะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆแล้วผมลงไปล่าสุดปัตตานีจริงๆแล้วหน่วยงานทุกหน่วยเขาเขาออกข่าวกันหมดเลยบอกว่าห้ามเชิญคุณดนัยอีก ก็บอกเกรงใจว่ามีแต่คุณดนัยลง ลงอยู่นั่นน่ะก็บอกว่าแต่เขาบอกว่าต้องขอโทษไม่รู้จะเชิญใคร นิมนต์พระพระก็ไม่ลง ลงไปหาดใหญ่พอเข้าเขตปัตตานีปั๊บกลับรถทันทีเพราะมันต้องเข้าบังเกอร์แล้วบางบางโซนก็จะปิดปิดสัญญาณโทรศัพท์อะครับ ทีนี้ผมบอกว่าไม่มีปัญหานั้นนะผมลงไปได้แต่ว่าไม่ต้องมาอารักขาผมก็ได้นะเนี่ยได้อย่างนี้ ไม่ต้องมาอารักขาผมก็ได้ผมปลอดภัยด้วยตัวเอง แต่ว่าพอพอทหารมาปุ๊บเนี่ยผมเนี่ยแย่ <laughs> ผมกลายเป็นเป้าเนอะแต่พอลงไปปั๊บทหารหยุดหมดเลยนะฮะทหารมาเป็นร้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยนั่งทหารนั่งเป็นร้อยเลยอยู่ข้างหน้าเนี่ยมานั่งคือเราไปให้กำลังใจเขาอะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทุกชีวิตเนี่ยอยู่ได้ด้วยความหวังและกำลังใจ ผมมีเรื่องราวเยอะมากโดยเฉพาะอาสาสมัครเด็กวัยรุ่นครับอายุยี่สิบต้นๆไปเป็นอาสาสมัครครับ เวลาจะออกจากค่ายบอกคุณลุงขาดีนะไม่ได้คุณตา คุณลุงขาหนูกำลังจะตะเวนออกจากค่ายคืนนี้ คุณลุงให้พรหนูด้วยหนูไม่รู้ว่าหนูจะได้กลับมาตอนเช้าหรือเปล่าเด็กหลายคนเสียชีวิตไปแล้วครับล่าสุดเนี่ยขาขาดอายุยี่สิบห้าขาขาดสองข้างผมยังไม่รู้จะทำไงดีขาขาดสองข้างลองทายสิครับได้เงินชดเชยเท่าไหร่